อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร เธอบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อคอยจะรับฟัง คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไป ในพื้นที่ของ